อ่ะ มาครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะพามาเฮ็ดน้ำหมักนะครับ น้ำหมักยีสต์นะครับ เพื่อที่จะเอาใส่มันนะครับ เดี๋ยวกำลังให้น้องไปเอามันอยู่นะครับ อันนี้คือกากน้ำตาลนะครับ กากน้ำตาลผสมน้ำนะครับ อ่ะ น้ำก็สิใส่ อันนี้เป็นถัง น่าจะ 120 บ่นะครับ 120 หรือ 150 เนี่ยนะครับ เอา เราจะเอาใส่น้ำไว้จักครึ่งถังนะครับ ใส่น้ำไว้จักครึ่งถัง อ่ะ มาเบิ่งส่วนผสมนะครับ ส่วนผสมก็สิมีกากน้ำตาลนะครับ กากน้ำตาลนี่ผมสิใส่ 12 กิโลนะครับ ต่อตัน แล้วก็มีปุ๋ยยูเรียนะครับ แล้วก็มียีสต์นะครับ แล้วมีน้ำตาลทรายแดงกิโลหนึ่งนะครับ แล้วก็เกลือนะครับ นี่แหละผมจะใส่ต่อตันนะครับ นี่ อันนี้นะครับ มีขายนะครับ อยู่ร้านนะครับ ผู้ใดอยากได้ นี่ บอกเลยว่าเข้มข้น ข้นแฮงนะครับ เดี๋ยวผมสิเทเบิ่ง แบบเข้มข้นนะครับ 20 กิโลนะครับ นะ พี่น้องเบิ่งนะครับ เบิ่งความหนืด เบิ่งความหนืดของน้ำตาลนะ เบิ่งโลดนะ มันอยู่คนละท่าบ่ เดี๋ยวเด้อ นะ น้ำตาลผมจะใส่ประมาณ 12 กิโลนะ 12 กิโล น้ำตาล กากน้ำตาลนะครับ 12 กิโลนะ ผสมน้ำนะ ละลายก่อนนะครับ จึงจะเทลงถังนะครับ ทุกอย่างนะครับ ละลายก่อนจึงจะเทลงถังหมดนะครับ เดี๋ยวจั่งมาเบิ่ง คือจะละลายแต่ละตัวแต่ละตัวนะครับ ออกมา แล้วค่อยจะเทลงถังนะครับ เทลงถังแล้วก็จั่งไปคนอีกเทื่อหนึ่งนะ เอากากน้ำตาลลงก่อนนะครับ กากน้ำตาลแล้วก็เป็นเกลือนะครับ เกลือแล้วก็จั่งเป็นยูเรียนะครับ ยูเรียผมใส่แค่ 3 กิโลนะครับ ใส่แค่ 3 กิโลเท่านั้นนะครับ มา เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกัน อ่ะ นี่นะครับ เอาเทไว้นี่ก่อนนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ ละลายเกลือ นี่เกลือนะครับ เกลือประมาณ 5 กิโลนะครับ ละลาย โอ้ย ตั้งกล้องนะครับ นี่ครับ ก็คน คน ครับ พอ นี่น้ำเกลือนะครับ เดี๋ยวมาใส่ยูเรียนะครับ ยูเรีย 3 กิโลนะครับ ใส่ลงไปเลย ยูเรียนี่อย่าเอามือจับนะครับ เอานั่น เอาไม้อย่างเดียวนะครับ เอาอันนี้คน คนจนมันละลายจนหมดนะครับ คนจนละลายจนหมด คนจนเขาละลายนะครับ เอาให้ละลายไปเลยนะครับ อย่าให้มีเม็ดมีหยังนะครับ มันเย็นนะฮะ ยูเรียอย่าเอามือจับนะ มันเย็นแฮง ต้องคนบ่ได้ครับ ต้องเอาไม้ หาไม้หาท่อนะครับ คน อ่ะ นี่นะครับ กากน้ำตาลนะครับ เกลือนะครับ แล้วก็ยูเรียนะ สามถังนะครับ แล้วก็เทลงในถังนี้เลยนะครับ สามอย่างนะครับ เอามาเทลงในถังนี้แล้วจั่งคนอีกเทื่อนึง อ่ะ นี่นะครับ เทลงมาแล้วนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้แหละนะครับ ก็สิ อันนี้มันยังน้ำหลายอยู่นะครับ แต่ว่าก็เดี๋ยวสิใส่น้ำตัวยีสต์หน่อยๆ เอานะครับ เหลืออยู่สองอย่างนะครับ เดี๋ยวเราละลายน้ำตาลซะก่อนนะครับ น้ำตาลแล้วค่อยเอาแป้งยีสต์นะครับ ลงนะครับ นี่นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็เอาผงยีสต์นะครับ ยีสต์หมักขนมปังเนี่ยลงไปนะครับ แล้วก็คนคือเก่านะครับ คนคือเก่า นี่นะครับ คนจนว่ามือสัมผัสเฮานี่บ่ถืกแป้งยีสต์แล้วนะครับ ให้แป้งยีสต์แตกตัวกันนะครับ อ่ะ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวยีสต์กับน้ำตาลนะครับ จะทำปฏิกิริยากันนะครับ เดี๋ยวเฮามาคนนะครับ มาคนตัวนี้ มาคนตัวนี้ถ่านะครับ เดี๋ยวมาคนตัวนี้ถ่า เดี๋ยวให้ยีสต์ทำปฏิกิริยากับน้ำตาลซะก่อนนะครับ แล้วเฮาจั่งค่อยเอามาลงตัวนี้นะครับ เดี๋ยวคนตัวนี้ถ่านะครับ ยีสต์ เราสิหมักมัน เขาจะเอามันมา อ่ะ นี่นะครับ มาเบิ่ง นี่ฮะ เริ่มเป็นฟองขึ้น เริ่มเป็นฟอง เดี๋ยวให้เขาปูมขึ้นมาในถังจนว่าส่ำถังนี่นะครับ แล้วเราจั่งจะเอามาเทใส่ถังนี่นะครับ นี่ก็เข้ากันแล้ว เป็นฟองแล้ว บายเบิ่งนะครับ ผิวสัมผัสจะบ่ถืก บ่ว่าจะเป็นเกลือ ยูเรีย หรือว่ากากน้ำตาลนะครับ เขาจะบ่ถืกเป็นก้อนนะครับ ซุมเป็นก้อนเป็นหยังกำลังได้นะครับ นี่คือ มันแตกตัวแล้วนะครับ มันละลายใส่กันหมดแล้ว อ่ะ นี่นะครับ ในขณะช่วงรอนะครับ ให้ยีสต์นะครับ กับน้ำตาลนะครับ ทำงาน ก็จะประมาณนี้ อ่ะ นี่นะครับ เริ่มขึ้นมาจากเก่าแล้ว หลายเติบแล้วนะครับ อ่ะ พี่น้องครับ เบิ่งนะครับ นี่ ใกล้แล้วนะครับ รอมันเต็มปุ๊บนี่ แล้วเราจึงเทใส่ถังไงนะครับ อ่ะ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งนะครับ เดี๋ยวผมจึงจะเทใส่นะครับ เดี๋ยวให้เขาอิ่มโตอีกจักคราวหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะ ยีสต์ทำปฏิกิริยานะครับ ไหลออกนะ พี่น้องเบิ่งนะครับ อ่ะ มาครับ มาเทเลย เดี๋ยวเทใส่เลย นี่นะครับ อ่ะ นี่นะครับ เทใส่แล้ว ฮะ เฮาเทใส่แล้ว เฮาคนนะครับ คน คนให้เข้ากันนะครับ คนให้ยีสต์ ให้น้ำตาล ให้ยูเรียนะครับ เกลือนะครับ ให้เข้ากัน นี่นะครับ คนให้เข้ากันไปเลยนะครับ อ่ะ พี่น้องครับ น่าจะเข้ากันแล้วล่ะนะครับ เพราะทุกอย่างเฮาตีผสมกันนะครับ ตีละลายน้ำทั้งหมดแล้วนะครับ มันก็จะเข้ากันง่ายแน่หน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงตอนที่ยีสต์ทำงานนะ เดี๋ยวให้น้ำนิ่งก่อนนะครับ อ่ะ พี่น้องครับ นี่แหละก็สิประมาณนี้นะครับ คนแล้วแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้แหละนะครับ ที่จริงมันต้องใส่ถัง 200 นะครับ แต่ว่าบ่มีนะ ก็ใส่ถังนี้เลยนะครับ เข้มข้นแหน่จักหน่อย อ่ะ เดี๋ยวตอนที่จะใส่นะครับ อันนี้ก็สิเอาถิ่มไว้เลยนะครับ เดี๋ยวพอเปลือกมันล้างมานะครับ แล้วก็เฮาใส่ถุงใส่ถังแล้วนะครับ ถังนี่นะฮะ เฮาใส่ถังแล้วนะครับ เฮาก็จั่งตักนะครับ น้ำนะครับ หมักยีสต์นี่ราดนะครับ แล้วก็หมักไว้นะครับ คันจะให้ดีก็ประมาณ 3 อาทิตย์นะครับ แต่ว่าคันฟ้าวก็ จักมื้อสองมื้อกินเลยนะครับ นี่แหละประมาณนี้ คลิปนี้ก็อาจจะยาวแหน่นะครับ สำหรับผู้ใดที่ ติดตามนะครับ NP ฟาร์มก็ ประมาณนี้นะครับ ผู้ใดอยากได้ ก็ไปย้อนเบิ่งนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีคำถามว่าใส่หยังแหน่ก็จั่งทักมานะครับ เดี๋ยวจะเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆ นะครับ สำหรับผู้ใดที่ติดตาม ไม่ว่าเป็น อยากเลี้ยงอยากเฮ็ด นะครับ อันนี้ก็เป็นสูตร ก็ดัดแปลงเอานะครับ ดัดแปลงเอา นะครับ สำหรับ อันใดดีเฮาก็ว่า เฮาก็เอามาใส่นะครับ นี่แหละ ประมาณนี้นะฮะ